Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ กรีเมขลัง อุทิตะโกราชเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุทธิตสัพพรัตติง โครัมปนารมกมัตธรรมทัตถยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชวรังอติมัตตภูตัง ทาวกิจักกวาสนี ทาวกิจักกัมมสนีวสุธารุนันตัง เมตสัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขาดขมติหาถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานาคาธมุทารังอิวคาพินิยาจินจายาทุทวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิทิงผุเตนะเทระพุทธเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติภุชเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทิปกาพิธานังญานาคเน ญานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตตัวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเท ปัทธาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพภวตุสัพพมังคลังรา คันตุสัพ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.